เคยแบบรู้สึกเอาวิธีการดูละครไปใช้กับคนอื่นไหม
โดยไม่รู้ตัวก็มีพี่หนุ่มโดยมองแบบตอนเล่นหลงไฟจะแบบชอบเช็คของแบรนด์เนมใช่ตัวละครอะ
อืม
และในชีวิตจริงอะใบเป็นคนบางทีไม่ได้รู้จักยี่ห้อนาฬิกาผู้ชายรองเท้าผู้ชายไม่เคยรู้เลย ผู้ชายเดินผ่านมาก็
จริงป่ะ
นาฬิกาอะไรอะรองเท้าอะไรถามว่าอีทำท่าทีชะโงกดูอะรู้จักเหรอ <laughs> จริงๆแล้วอะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต่มันเป็นวิธีคิดของตัวละครที่ไม่ใช่ของเราที่ต้องเช็คข้าวของที่ผู้ชายใส่ว่าคนนี้มีตังค์หรือเปล่า เวลาเราเล่นเป็นตัวละครก้านแก้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ในชีวิตจริงก็เผลอทำแบบนั้นไปแต่ทำไปปุ๊บ ในบทมันจะเขียนกำกับว่าเขาใส่ยี่ห้ออะไรอะแต่ในชีวิตจริงมันไม่มีไงแล้วก็ เอาทำไปทำไมวะไปมองเขาแบบนั้นทำไมเนี่ยต้องค่อยๆแบบแยกให้ออกว่าไหนคือวิธีคิดของเรากับไหนคือวิธีคิดของตัวละครมีครั้งหนึ่งตอนเล่นเป็นแบบตัว bossy bossy เจ้ากี้เจ้าการสั่งโน่นสั่งนี้แล้วก็ ทีมเสื้อผ้าไม่ได้รีดชุดรอไปรอไว้ซึ่งปกติไม่รีดอมรีก็ไม่รีดอีใบก็นางเล่นทำโน่นทำนี่รอบเนี้ย
อ่า
ยายฟ้องผู้จัดการทำไมเขาถึงไม่รีดชุดรอไว้ทำไมไม่วางเกงซับในไม่วางไวเลสรอต่อกันไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ย กูเนี่ยคือคนที่ไม่เป็นระเบียบที่สุดแล้ว <laughs> ทำไมจะไปอยากให้คนอื่นเป็นระเบียบอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ใช่ละยายก็บอกมึงเป็นอะไรอ่ะไม่ใช่มึงละอันนี้ไม่ใช่ละจะผู้จัดการจะเตือนตลอดว่าไม่ใช่มึงนะอันนี้ตัวละครเนี่ยลำประพัฒน์นะเล่นอยู่ตัวนี้นะอะไรเงี้ยเออใช่ตายแล้วดีนะไม่พูดกับเขาออกไปอะไรเงี้ย
อืมทำไมถึงเป็นคนที่ไม่ชอบแบรนด์เนมไม่รู้จักแบรนด์เนมไม่รู้จักเลย
ก็รู้จักขึ้นตามกาลเวลาค่ะไม่ได้บอกว่าไม่ชอบหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย
อืมชอบแต่ว่าเป็นคนไม่ซื้อ
ชอบเป็นอย่างไปดีกว่าเช่นแบบกระเป๋าสีนี้เรารู้สึกชอบใบนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันถือได้เข้ากับเราหรือว่าทนทานหรืออะไรเงี้ย
จำเป็นไม่ต้องแบบ Hermes Chanel อะไรเงี้ยจำเป็น
ไม่จำเป็นเลยค่ะ แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดดูแล้วอันเนี้ยเหมาะกับเราแล้วก็เข้ากับชุดได้ก็โอเค
ซื้อไหม
ก็ซื้อบ้าง
Hermes ซื้อไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> ทำไม
<laughs> ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปเดินดูไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเดินดูชัดๆอะไรอย่างงี้ก็เลยยังไม่ได้แบบเกิดแบบอุ้ย
อยากได้อันนี้มันสวยว่ะอะไรเงี้ย
<laughs> อะไรเงี้ยไม่ค่อยจะแบบ ไม่หนูแทบไม่เคยได้ไปเดินห้างเลย
แพงสุดกระเป๋าซื้อใบเท่าไหร่
ไม่ได้ซื้อกระเป๋ามานานมากแล้ว
เนี่ยแสดงว่าเป็นคนจำเป็นหลักแสนไหม
หลักแสนก็มีแต่ว่ามันนานมากแล้วพี่หนุ่มคนแทบไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้ใช้ตังค์ทำบ้าน
ไม่ได้ซื้อเลย